มาต่อกันที่ความคืบหน้าคดีค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาในพื้นที่ภาคใต้นะคะซึ่งศาลจังหวัดนาทวีค่ะได้ออกหมายจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับคดีค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาเพิ่มเติมนะคะอีก
ครับ
สิบเอ็ด คนด้วยกันค่ะรวมทั้งหมดการออกหมายจับ สาม ล็อตนะคะมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า คนนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่ค่ะการพื้นที่กุโบร์เก่านะคะที่พบ สามสิบ หลุมศพในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะกันไว้เพื่อที่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบอีกครั้งนะคะส่วนรายละเอียดค่ะติดตามได้จากคุณดารินหอวัฒนกุลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดสงขลาค่ะ
ครับ
ค่ะหลังจากที่มีการออกหมายจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญานะคะไปแล้วสองชุดซึ่งในจำนวนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนและตำรวจภูธรประดังเบซาร่วมอยู่ด้วยล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็มีการออกหมายศาลจังหวัดนาทวีค่ะก็มีการอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกสิบเอ็ดรายโดยมีรายงานว่าตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์ในระดับสั่งการได้แล้วด้วยค่ะ พลตำรวจตรีพุทธิชาติเอกฉันท์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเปิดเผยความคืบหน้าการติดตามจับกลุ่มขบวนการค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาว่าล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะพนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลจังหวัดนาทวีออกหมายจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมซึ่งศาลได้อนุมัติหมายจับแล้วจำนวนสิบเอ็ดคนค่ะซึ่งในส่วนของรายละเอียดนะคะทางด้านของพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะมีการแถลงรายละเอียดในเวลา สิบห้านาฬิกาวันนี้ส่วนการติดตามผู้ต้องหารายอื่นๆหลังจากที่มีการออกหมายจับผู้ต้องหาไปแล้วก่อนหน้านี้สองชุดตำรวจอยู่ระหว่างการเร่งดำเนินการติดตามจับกุมจนถึงขณะนี้นะคะมีผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญารวมทั้งหมดยี่สิบเก้าคนจับกุมได้แล้วหกคนอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะมีรายงานข่าวว่าทางด้านของพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะว่านายบรรจงปองพลนายกเทศมนตรีเมืองประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาซึ่งถือเป็นตัวการใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาได้เข้ามอบตัวแล้วและอยู่ระหว่างการสอบปากคำส่วนนายสุพจน์หมื่นซิ่วผู้ต้องหาที่ถือเป็นกุญแจสำคัญเชื่อมโยงข้อมูลกับการ กับขบวนการค้ามนุษย์ในพื้นที่จังหวัดสตูลและจังหวัดสงขลานะคะตำรวจก็สามารถติดตามจับกุมตัวได้แล้วเช่นกันค่ะโดยอยู่ระหว่างการตรวจค้นบ้านพักเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมซึ่งเบื้องต้นก็พบระเบิดจำนวนหนึ่งไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนในการสัมภาษณ์ในการแถลงข่าวค่ะ
สอง สิบนะครับครั้งที่สาม สิบเอ็ดนะครับก็มีการจับกุมไปบ้างอย่างในกลุ่มของสิบก็จับกุมได้สองนะครับเมื่อวานนี้ไปเอาตัวมาสำหรับวันนี้ สิบเอ็ดหมายที่ออกเมื่อคืนนี้ก็ก็ก็เดี๋ยวท่านรองเอกจะแถลงข่าวด้วยตัวเองครับก็คงจะต้องมีการสืบสวน สอบสวนนะครับเก็บรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ออกหมายจับเพิ่ม นะครับก็อย่างที่เรียนยืนยันตลอดกับพี่น้องสื่อมวลชนว่าถึงใคร นะครับก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับครับ
ขณะที่ความคืบหน้าการตรวจสอบกุโบหรือสุสานฝังศพชาวมุสลิมในพื้นที่บ้านฉลุงหมู่เจ็ดตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่มีการพบหลุมศพจำนวนสามสิบศพนะคะที่ต้องสงสัยว่าเป็นสุสานฝังศพชาวโรฮิงญาเนื่องจากเคยถูกใช้เป็นสถานที่พักพิงชาวโรฮิงญาแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลาค่ะโดยเจ้าหน้าที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สามเจ็ดได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลบริเวณกุโบโดยการเป็นเขตหวงห้ามไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปเพื่อรอให้เข้าเพื่อรอการเข้าตรวจพิสูจน์ทราบและเก็บหลักฐานนะคะโดยตำรวจจะมีการหารือร่วมกับตัวแทนสำนักจุฬาราชมนตรีอีกครั้งว่าจะดำเนินการอย่างไรและต้องมีการขุดศพขึ้นมาพิสูจน์หรือไม่ขณะเดียวกันค่ะก็ยังคงมีการจัดเจ้าหน้าที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนออกลาดตระเวนในพื้นที่บริเวณเขาแก้วรอยต่อจังหวัดสงขลากับสตูลเพื่อตรวจหาชาวโรฮิงญาอีกสิบเจ็ดคนที่คาดว่าพลัดหลงอยู่ในป่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่นะคะสามารถช่วยเหลือออกมาได้สิบสามคนเมื่อวานนี้ซึ่งยอดรวมของจำนวนชาวโรฮิงญาและชาวบังคลาเทศที่ถูกขบวนการค้ามนุษย์กักขังหน่วงเหนี่ยวและเจ้าหน้าที่ได้ทำการช่วยเหลือได้จากการขยายผลทางคดีจนถึงขณะนี้นะคะมีทั้งหมดห้าสิบห้าคนแบ่งเป็นชาวโรฮิงญายี่สิบสี่คนและชาวบังคลาเทศสิบห้าคนและอยู่ระหว่างการคัดแยกอีกจำนวนสิบหกคนค่ะขณะที่การตรวจสอบภาพรวมค่ายกักกันชาวโรฮิงญาพบแหล่งพักพิงบนเทือกเขาแก้วบ้านตะโละตำบลประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาทั้งหมดสี่แห่ง ค่ะและล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้เองนะคะก็มีรายงานค่ะว่าทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงและพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเดินทางลงพื้นที่จังหวัดตรังค่ะเพื่อที่จะแถลงข่าวการจับกุมขบวนการค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญาซึ่งผู้ต้องหาที่จับกุมได้ในครั้งนี้นะคะก็เป็นตัวใหญ่ระดับสั่งการค่ะโดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะเกาะติดในเรื่องนี้นะคะแล้วก็จะมีรายงานเข้าไปให้ทราบทันทีที่มีความคืบหน้าค่ะ darinreporterข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดสงขลาค่ะ